สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือขบวนรถบรรทุกขนส่งสินค้าที่จะไปเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ ซึ่งอยู่ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้เราถ่ายบรรยากาศตอนเช้า รถขบวนสินค้าที่จะไปส่งสินค้าที่เวียงจันทน์ บรรยากาศรถบรรทุกสินค้ามีมากน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะครับ เราเริ่มต้นจากเส้นทางที่จะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ จะเห็นขบวนรถบรรทุกสินค้าจอดเรียงรายอยู่ทั้งสองข้างทาง ถือว่าเศรษฐกิจไทยดีนะครับ มันมีปัญหาเฉพาะที่ท่านผู้ชมแฟนคลับทราบก็คือมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ถ้ามีสถานการณ์ที่มันปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง แล้วก็การท่องเที่ยวก็จะไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สองข้างทางก็จะเป็นโกดัง ที่จอดรถบรรทุกสินค้าที่จะเตรียมตัวข้ามฝั่งนะครับ ไปที่สปป.ลาว คือนครเวียงจันทน์ครับ อันนี้ถือว่าสายเมนหลักนะครับ อันนี้เราไม่รวมจุดผ่านแดนจุดอื่นๆ ที่แอดมินได้เสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วก็คือ บึงกาฬนี้กำลังจะมีการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี และก็ที่อื่น ทางจังหวัดเลยก็ที่อำเภอท่าลี่นะครับ สองข้างทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีรถบรรทุกสินค้ารถตู้คอนเทนเนอร์ไม่น้อยกว่า 50 คันนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ทราบบรรยากาศ ชายแดนไทยลาวที่จังหวัดหนองคายนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ บรรยายบรรยากาศชายแดนที่จังหวัดหนองคายมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ